เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
7:06 น.พลเอกเลิศรัตน์สมาชิกวุฒิสภาขอเวลาศึกษา4ญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มของฝ่ายค้านเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียยังไม่ขอตอบยกร่างใหม่หรือแก้รายมาตราดีกว่าการแต่เชื่อแต่ละคนมีอิสระในการตัดสินใจ 7:28 น.ตำรวจยืนยันมีมาตรการดูแลความเรียบร้อยนัดไต่สวนเพนกวินแกนนำม็อบปลดแอกปราศัยละเมิดอำนาจศาลจัดจุดคัดกรองแผงเหล็กกัน 7:37 น.ประธานสรท.ห่วงมาตรการรัฐกระตุ้นไม่ตรงจุดเกิดการจ้างงานน้อยขอความชัดเจนแรงงานต่างด้าว ล่าสุด 7:49 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเผยไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองตกหนักบางแห่งในภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ส่วนกรุงเทพมหานครมีฝน60%
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup